วันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรม
ไฮเออร์ค่ะให้เธอ
ครับผมผมก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับเป็น brand ambassador ของ Haier นะครับก็ได้ทำกิจกรรมกับทาง Haier มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า Haier ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ ตอบแทนสังคมค่อนข้างเยอะทำให้ผมรู้สึกดีตรงนี้ด้วยนะครับก็ Haier ก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า Haier ให้เธอนะครับเป็นโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับหรือว่ามีการบริจาคถุงยังชีพนะฮะแต่ว่าปีนี้ครับก็โครงการ Haier ให้เธอนะครับก็มาร่วมกับสภากาชาดไทยเป็นครั้งแรกครับก็มาร่วมเป็นกระบอกเสียงครับในการที่จะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนเลยครับให้มาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันนะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงนี้นะฮะที่เป็นภาวะที่คลังเลือดค่อนข้างขาดแคลนนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาวะของสถานการณ์โควิดก็ตามที่ทำให้หลายๆคนอาจจะไม่กล้าหรือว่าอาจจะมีความกลัวที่อาจจะออกมาบริจาคเลือดหรือว่าบางทีเนี่ยศูนย์รับบริจาคก็อาจจะเดินทางไปยากหรือว่าศูนย์เคลื่อนที่ก็อาจจะเดินทางไม่ได้เพราะในสถานการณ์แบบนี้นะฮะก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับให้ออกมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเลือดของคุณเนี่ยอาจจะแค่ถุงหรือสองถุงนะฮะสามารถต่อชีวิตให้คนได้อีกหลายชีวิตเลยครับผม
อย่างบอยบริจาคนานมาบ่อยไหมคะ
ของผมก็คือ
บอยไม่เคยจอนไม่
อ่ะขอโทษ
ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหม
ก็ เตรียมเกมบริจาค
ไม่เยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะข้ามไป
เชิญชวน
อ่ะ
เชิญชวนเชิญชวนเลยบอย
ครับผม
น้องเอง
ห้าสี่สามสอง
ครับผมก็เชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับคนไทยทุกคนให้มาร่วมบริจาคเลือดกันนะครับกับตอนนี้โครงการ Haier ให้เธอนะครับก็จัดอยู่ที่สภากาชาดไทยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะฮะใครที่มาร่วมบริจาคเลือดเนี่ยก็จะได้ tote bag น่ารักน่ารักจาก Haier ไปด้วยนะครับก็มาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะๆครับผม
อ่ะโอเคค่ะช่วงนี้ดูเด็กจังเลยเนาะ
ปกติปกติ
เด็กลงไปนิดนึง
มีมีความรักก็ดูเด็กอ่ะ
เอา
ปกติปกติปกติครับ
จริงไหมพี่บอยที่เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไป
ไม่ผมก็อายุเท่าเดิมเออจะเชื่อ
แต่หน้าตาเด็กไง
แต่หน้ามันดูสดใสมาก
ฮะก็ก็อาจจะแบบว่าเป็นช่วงที่เราได้ทำอะไรแล้วก็มันก็อ่ะแน่นอนพอเวลามันมีเรื่องราวอะไรดีๆอย่างนี้มันก็จะแบบเหมือนกับเราก็ได้มีความผ่อนคลายในในตัวเองด้วยมั้งครับ
มีความสุขมาก
เห็นแพรวาเขาแซวว่าแพรวาเขาแซวว่าลุงลุงแห้งมานานช่วงนี้ดูกระชุ่มกระชวยสดใสมีความสุขอะไรเงี้ย
ก็มีความสุข ฮะ อ๋อบอกแพรวาว่าไปดูลุงข้างๆตัวเองก่อน
เออ
หลายคนก็บอกว่าเราคลั่งรักเรารู้สึกเราคลั่งรักไหมเออแล้วตัวเรา
คือความจริงแล้วผมก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบคลั่งรักอะไรมากแต่ว่าคือหลายๆผมว่าอาจจะเป็นเรื่องว่าหลายๆคนแต่ผมผมเป็นคนที่ทุ่มเทให้ความรักแหละแต่ว่าอาจจะเป็นว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพผมในมุมแบบนี้อาจจะไม่เคยเห็นเลยแต่พอมาเห็นเขาอาจจะแบบมีการแซวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าผมทุ่มเทให้ความรักไหมก็ก็ทุ่มเทแหละเราก็เราก็จริงจังเราก็รู้สึก happy กับ moment นี้ครับผม
ติดแฟนไหมคะติดแฟนไหมคะ
ฮะ
ติดแฟน
ยังยังยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นแฟน
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวตอนนี้ยังยังไม่ใช่ยังยังไม่ใช่แฟนอยู่เหรอบอย
ยัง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 
อ่ะงั้นพี่ขอย้อนถามก่อนไปเจอกันไปจีบอะไรกันตอนไหน
คือที่บอกว่าก็คือตามที่เคยบอกไปเลยครับคือเอ่อความจริงคือรู้จักกันอยู่แล้วต้องเคยต้องเคยเจอกันอยู่แล้วเพราะว่าคือเฟย์เขาก็ทำงานอยู่ในวงการมานานเราเราก็ทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยก็มีเจอกันบ้างตามอีเวนต์อะไรเงี้ยก็รู้จักกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อที่ได้รู้จักกันมากขึ้นเพราะว่าเอ่อไปรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับมี connection ขึ้นมาครับผมก็ก็เลยก็เลยได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้นพอเราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ก็รู้จักนิสัยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกชอบ
เดี๋ยวทำไมมันทำไมถึงเรียกแฟนอะคะเฮีย
ยังไม่ได้คือยังยังยัง
ยังไม่ขอ
ยังไม่ได้ขอเป็นแฟนนะครับ
มีวาเลนไทน์นี้ปะ
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ครับก็คือยังยังความจริงแล้วก็ก็อยู่อยู่ในสถานะแบบเป็นเป็นคนคุยกันอยู่แต่ว่าก็สนิทกันมากขึ้นครับก็แบบมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น
ยังมันมันคลิกอะไรกันมันคลิกอะไรกันตรงไหน
แต่หลายคนบอกว่าเอาไปเปิดตัวกับเพื่อนๆแก๊งคนดีแล้วมันเหมือนกับว่าเราระบุสถานะไปแล้วนะคะว่าแบบพิเศษขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คงไม่ได้ถึงขั้นแบบระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่าเอ่อพอดีวันนั้นก็คือมีการชวนๆกันว่าเออใครว่างแบบไปกินข้าวกันไหมแล้วก็จะมีไปคงคุยงงคุยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อก็เชิญชวนๆกันไปแต่ว่าก็คือการไปกินข้าวด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นการระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่าถามว่ามันก็คงเป็นอะไรที่สนิทมากขึ้นแหละถึงถึงตรงจุดที่ว่าเขามาเจอเพื่อนผมได้ผมไปเจอเพื่อนเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแสดงความถึงถึงความสนิทมากขึ้น
เขาเข้ากับเพื่อนเราได้ไหมคะ
ก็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 เข้าได้นะเพราะว่าความจริงแล้วเฟย์เขาก็ได้รู้จักเพื่อนๆผมอยู่บ้างอยู่แล้วอะฮะแบบก็คือเป็นคนในวงการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เจอแม่หรือยังบอย
เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วครับ
เป็นไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
เคยเจอเพราะว่าตอนนั้นพอดีเฟย์เขาไปถ่ายงานที่ที่สตูผมครับแล้วก็แม่แม่ก็อยู่ที่สตูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีพูดคุยกันเขาก็มีพูดคุยกันมีทักทายพูดคุยกัน
แนะนำแม่ว่าอะไร
แม่ แม่ก็รู้ว่าคือคือแบบคนที่เราจีบอยู่อะไรเงี้ยคนคนคนที่เราคุยอยู่อะไรเงี้ยแม่รู้อยู่แล้ว
แล้วแม่มาถามเราเพิ่มเติมไหมคะว่ายังไงแล้ว
เขาก็มีถามบ้างครับว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างคุยแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วแล้วผ่านด่านหมวยยังหมวยหมวยว่าไงบ้างหมวยโอเคไหมหมวยให้ไฟเขียวไหมตอนนี้
เขาไฟเขียวไหมคะคนนี้เขาโอเคไหม
วันใหม่ก็โอเควันใหม่ก็เคยเจอแล้ววันใหม่เจอครั้งแรกก็ไปเล่นด้วยเลยอะไรเงี้ยวันใหม่เขาเป็นคนสนิทคนง่ายอยู่แล้วครับแล้วก็เขาก็จะแบบถามผมก็จะแบบถามว่าเออเจอเจอพี่เฟย์ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเออวันใหม่ก็บอกชอบชอบ
สบายใจ
แม่แม่เกรซแม่
ผ่านผ่านด่านนี้คือสบายใจที่สุดแล้วน้องวันใหม่
ความจริงวันใหม่พอโตขึ้นเขาเขาก็มีความเข้าใจมากขึ้นแหละผมว่าใช่
แม่เกรซเขาเตรียมไว้ตั้งสี่สิบบาทแม่งานทิพย์จะต้องขนาดไหนเนี่ย
<laughs> แม่เกสเหรอฮะเตรียมเตรียมทุ่มหนักเลยเหรอฮะ
เออแม่เกรซทุบหนักเลยเหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าเกสเขาไม่ยอมที่จะมีเป็นตัวเป็นตนก็ได้แม่ถึงต้องยอมทุ่มทองขนาดนี้
เออ
แล้ววันนั้นเออยังไงเล่าถึง moment ที่แบบจับพี่เกดนั่งโสดโดดเดี่ยว
เออ
ก็คือเอาจะพูดตรงๆวันนั้นที่เราชวนกันไปก็คือเป็นแก๊งที่เราทำทำรายการด้วยกันใช่ไหมฮะความจริงก็คือมีแค่เกสคนเดียวที่แบบยัง
ไม่มีเป็นตัวเป็นตน
ไม่เปิดเผยตัวตนออกมาเลย
อ่า
หลอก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 
แสดงว่าเขา
หลอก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 หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้มีแฟนแหละอะนะครับก็ก็ก็เขาก็เป็นคนเดียวที่แบบตรงนั้นก็เลยเราก็เลยจับเขานั่งเก้าอี้แบบก็แกล้งๆเขาอะแซว
ตอนนี้คนทั้งประเทศสงสารพี่เกดแล้วนะ
อย่าไปสงสารมัน
แต่แต่เกรซเขาเป็นคนปั่นเลยนะว่า
เพราะอะไร
ตัวดีตัวดี
เราอะว่าเราอะคลั่งรักอะไรเงี้ยเกรซแต่เขาเป็นคนปั่นข่าวนี้เลยนะว่าบอยคลั่งรักอะ
ฮะ คือผมผมคลั่งรักไหมก็อย่างที่บอกไปผมว่าน่าจะเป็นมุมที่คนไม่ไม่ค่อยเห็นมากกว่าแต่ตัวเราเองอ่ะเราเราก็อินแหละอ่ะผมพูดตรงๆว่าว่าเราเราแล้วก็ยิ่งยิ่งด้วยตัวของของเฟย์เองด้วยอะไรเงี้ยที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคลิกมากน้องเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีมากอะไรเงี้ยเราก็คุยเราก็คลิกเราเราก็อินกับกับ moment ตรงนี้อะครับ
แต่เรารู้สึกใช่ไหมพี่ว่าแบบเรามุ้งมิ้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
เออใช่ทุกคนมองว่าบอยมุ้งมิ้งขึ้นอ่ะ
มุ้งมิ้งขึ้นคือผมอาจจะไม่ได้เชิงมุ้งมิ้งมากขึ้นแต่ว่าผมอาจจะเป็นเนี่ยพอพอมาตั้งแต่ที่ที่มาสัมภาษณ์เรื่องเรื่องเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พูดเรื่องนี้ออกสื่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันเขินเขินเอาจริงๆพอพูดแล้วก็เขินอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อแตกเลย
อย่างอย่างตรงไหนของเฟย์ครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้คนนี้ใช่เลยอะไรเงี้ย ตรงอย่างตรงไหนส่วนไหน
ก็คืออย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คืออ่าหนึ่งคือเราคุยกันถูกคอใช่ไหมครับคุยกันภาษาเดียวกันแล้วก็สองชอบที่เขาเป็นคนจิตใจดีเออเขาเป็นคนแบบ เออเป็นคนใจกว้างเป็นคนแบบว่าเป็นคนจิตใจน่ารักอ่ะเขาเป็นคนแบบเออ มองโลกในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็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 จะแบบชอบเขา
ชอบอะไรที่สุด
ความจริงแล้วก็ชอบชอบความเป็นคนจิตใจดีของเขาครับอันนี้อันนี้คือที่ชอบตรงนี้ที่สุด
ก็เหมือน
เป็นช่วงที่ที่ศึกษาที่ที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันอ่ะมันมีอะไรที่ต้องปรับเข้าหากันบ้างไหมบอยเราต้องปรับหาหาเขามากกว่าเขาหรือ
อ๋อก็เป็นก็เป็นธรรมดาครับทุกๆคนนะทุกๆคู่ก็ต้องมีการแบบปรับเข้าหากันอยู่แล้ว
แต่ไม่มีแต่ยังไม่เป็นแฟนแต่เราห่วงเขาหนักมากเลยนะชุดว่ายนงว่ายน้ำนี่แซวยับ
<laughs> ก็มีแซวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเออเราเราก็ไม่ได้ไป เราก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะไปจำกัดอะไรเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นเป็นไลฟ์สไตล์เขาซึ่งเราก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่า เออเราก็มีไปแซวบ้างแซวแบบเอ้ยแบบว่าไปเที่ยวที่หน้าหนาวบ้างที่ที่หนาวหนาวบ้างนะนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ก็มีแซวๆบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราก็ชอบเขาที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาเลย
แต่แต่อย่างถ้าบอยมีแฟนบอยจะไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวว่าผิวหรือโป๊หรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็ห่วงอะเนาะพี่บอย
ก็ความจริงแล้วก็ก็ก็
ใช่
ยิ่งน้อย ยิ่งยิ่งว่า
ปกปิดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
อ่าปกปิดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขาอะไร
น้องน้องรู้ไหมว่าเราห่วงน้องรู้ไหมว่าเรา
ฮะ
น้องว่ายังไงบ้างพอเรา
ห่วงเออน้องว่าไง
เขาก็รับรู้ว่าเราก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่ได้แบบไปแบบ จริงจังขนาดนั้นหรือว่าอะไรแบบหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไปห่วงจริงจังเขาเขาก็พอรู้บ้างเขาเขาก็แบบ แต่เหมือนกับเอาจริงๆเราเราเราก็รู้อะ รู้จักเขาใน ระดับหนึ่งว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับเขาก็เป็นเชิงเป็นแนวน่ารักๆ
คือเขาไม่ใช่สายเซ็กซี่
ยังเหมือนเหมือนเวลาเราอยู่กับเขาเราไม่เป็นแบบว่าเขาบอกว่าเราเป็นอีก character หนึ่งเลยไม่ได้แบบเป็นเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอีก character หนึ่งเลยจริงไหม
คือเอ่อ ผมก็จะเป็น ส่วนใหญ่ที่เวลาคนเห็นผมออกสื่อก็จะเป็นในมุมที่ค่อนข้างแบบว่าเฮเฮฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงผมก็มีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ค่อนข้างแบบ เป็นคนจริงจังเป็นคนแบบว่าเอ่อนิ่งๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คือในบางทีที่เราอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปตลกติงต๊องตลอดก็ไม่ได้เงี้ยเราก็จะมีมุมของเราที่เป็นมุมผู้ใหญ่ เราก็เราก็มีมุมผู้ใหญ่ที่อยากให้เขารู้ว่าเราก็สามารถที่จะปกป้องดูแลเขาได้ด้วย
มีแผนจะขอเป็นแฟนไหมคะ
อะไรนะ
มีแผนจะขอเป็นแฟนไหมคะ
อ่ะก็มันผมว่าไอ้ไอ้เรื่องนั้นอ่ะวันหนึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็มันก็เป็นเป็นรอไปเป็นเป็นตามจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมดีกว่าก็ยังไม่ได้อยากไปเร่งมากทุกวันนี้ที่คุยกันเอ่อได้ทำกิจกรรมด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันมันมันก็ happy มีความสุข อยู่แล้วครับไอ้ไอ้ตรงที่ว่าจะมา เป็นคำจำกัดความขึ้นมาวันหนึ่งผมว่ามันก็ต้องมีแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวพอมันถึงจังหวะที่เหมาะสมมันถึงวันที่ที่ใช่ที่เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองฮะเดี๋ยววันนั้นผมก็ ถ้ามันเกิดผมผมก็บอกแน่นอน
สิบสี่นี้
อย่างมารับไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาจะส่งกลับบ้านต้องส่งตรงเวลาไหม
บอย
อะไรนะ
เวลาแบบไปส่งที่บ้านน้องต้องส่งตรงเวลาไหมเดี๋ยวที่บ้านเขาว่า
อ๋อ คือความจริงแล้วก็เวลาไปส่งก็ก็ต้องดูนะว่าแบบไม่ไปส่งดึกเกินหรือว่าอะไรเราก็ต้องมีความเกรงใจเพราะว่า เราเรา ยังไงดีอ่ะแบบชวนลูกสาวบ้านเขาออกมากินข้งกินข้าวก็ต้องกลับแบบไม่ดึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้อง
ไม่เกินกี่โมงไม่เกินกี่ทุ่ม
ไม่ไม่ได้มีระบุครับก็แล้วแต่แต่ว่าคือจะไม่ดึกมาก
แต่เราทำหน้าที่เป็นแบบว่าคนขับ
เกรงใจ
ขับรถ
ขับรถเป็นสารถีให้เฟย์เพราะว่าเฟย์เขาก็ขับรถไม่เป็น
ดูแล
อ๋อใช่คือเฟย์เขาขับรถไม่เป็นใช่ครับก็ก็จะมีคือในบางทีที่เขาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้งกินข้าวแล้วก็อาจจะมีการกลับมืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเขาก็จะบอกเขาจะกลับ
อ่า ก็ไปรับ
Grab เราก็จะบอกว่าอืมเป็นผู้หญิงอะแล้วก็แบบไม่อยากให้ ให้แบบกลับคนเดียวตอนกลางคืนอย่างเงี้ยอ่ะก็จะมีถ้าเราว่างเราก็จะขับออกไปรับ
ทำไม่เป็นเหมือนกัน
มาส่ง ฮะ ทำไม่เป็น
นั่งแท็กซี่
เหรอ บี ที เอส บี ที เอส
อ่ะ
อ่ะบอย
วาเลนไทน์นี้มันจะพิเศษกว่าทุกปียังไงคะเพราะว่าเรา
สิบสี่แล้วเนี่ยวาเลนไทน์แรกของเราด้วยในรักครั้งนี้ด้วยนะ กดดันไหมบอย
ฮะก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงกดดันนะครับคือเอ่อสำหรับสำหรับผมแล้วคือด้วยด้วยผมอายุเท่านี้แล้วด้วยเนาะคือผมก็เอ่อ
ดูเสียงดูเสียงเลย
คือคือคือ
เสียงผู้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือคือผมไม่ได้เรียกว่าไงดีอะ ถามว่าคือผู้หญิงทุกคนนะผมว่าชอบให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้แต่ตัวผมเองอะผมก็ก็คือรู้ว่าเขาก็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 ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เราเราก็แต่คือเราก็ไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่อะครับก็คือมีนัดกินข้งกินข้าวกันอะไรว่ากันไป
ใช่
แบบตามเทศกาล
เรียกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ไม่เหงา
ก็ไม่เหงาไม่เหงา
จากที่เหงามากี่ปี
โอ้นานมาก
ทำตัวถูกไหมทำตัวถูกไหม
ผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้แบบต่างจากเวลาเราไปทานข้าวด้วยกันมากเท่าไหร่แต่อาจจะแบบมีความพิเศษมากขึ้นคล้ายๆกับตอนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเทศกาลวาเลนไทน์อะไรประมาณ
เตรียมร้านจองดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็มีแบบมีเตรียมแบบจองร้านอาหารกันไว้นู่นนี่อะไรนู่นนี่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
มีซีนเซอร์ไพรส์อะไรไหม
<laughs> อาจจะไม่คงคงไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับก็แบบคงไปทานข้าวกันแบบว่าคือเพราะว่าด้วยด้วยความที่ที่ผมกับเฟย์ก็ค่อนข้างแบบเราไลฟ์สไตล์เราก็ค่อนข้างแบบ simple simple ด้วยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วปกติวาเลนไทน์บอยวาเลนไทน์บอยทำอะไรถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแฟนกับไม่ได้
แต่เคลียร์คิวแล้วเนาะ
ก็ถ้าไม่ทำงานก็ก็ไม่ทำอะไร
อ่า
อยู่เฉย
ปีนี้ก็เลยไม่รับงานเลย
ๆปีนี้ปีนี้ก็ไม่ได้มีงานติดต่อมาก็ก็พอดีเลย
เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วแต่เมื่อก่อนหน้านี้ก็มีงานคู่ติดต่อมาแล้วเหมือนกัน
รูปคู่ครั้งแรกค่ะเป็นไง
มี อ๋อ อ่ามีมีครับก็ก็มีงานคู่ติดต่อเข้ามาบ้างครับก็มีแบบมีทั้งงานลงลงโพสต์รีวิวเอ่อลง Instagram อะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานอีเวนต์ก็มีติดต่อเข้ามา
เป็นไงคะแบบบรรยากาศการแบบ
ทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันแบบกับคู่ของเรา
เออก็ดีครับแต่มันก็มีความเกร็งๆบ้างนิดหน่อยเนาะ
เขินไหมอ่ะ
เออก็มันก็มีเขินๆบ้างเนาะเพราะว่าแบบคืออ่ะถ้าเอาจริงๆผมก็ไม่เคยทำงานกับคนที่
โอเค
คุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นครั้งแรกมันก็จะมีความแบบมีความเกร็งๆนิดนึงเพราะว่า
แล้วเป็นธีมคู่รักอ่ะ
ฮะ
แล้วเป็นธีมคู่รัก
จริงพูดนะ
อะฮะอะฮะเพราะว่าแบบคือทำงานใช่ไหมแบบทีมงานสายตาก็จับจ้องเราเราก็แบบมีความเกร็งๆเหมือนกัน
เขาบิวไหมเขาบิวยังไงไหมตอน
ก็ไม่แต่ว่าคือโอเคก็คือแต่ด้วยความที่เฟย์เขาก็ทำงานมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต่างคนก็รู้ว่าอะเป็นการทำงาน
เราน่าจะเยอะกว่าเขานะ
ฮะ
เราน่าจะทำงานเยอะกว่าเขา
<chuckles> แต่เราก็มีความเกร็งๆอะครับมีความเกร็งๆอยู่
พอมาดูรูปแล้วแบบเอ๊ยยังไงหรือว่าแบบพอแบบรูปที่ถ่ายออกมาแบบมีความ
อ๋
ได้ความหลังอะไร
เขินหรือยัง
อ
อย่างเงี้ยค่ะพี่บอย
ไงไหมคะในความรู้สึกเรา
ดูแล้วเออก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
มันจะมีรูปคู่อื่นที่ไม่ใช่รูปงานไหม
ก็เดี๋ยวรอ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 ก่อนรอก่อน
วาเลนไทน์มาไหมวาเลนไทน์มาไหม
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยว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 คิดดูก่อน
รูปคู่มันจะมาตามโอกาส
ต้องมาแล้วแหละ
คงมาตามโอกาสผมว่ามาตามมาผมว่ามันจะมาตามจังหวะระยะเวลาตามโอกาสนะครับแต่ว่าคือคือแต่ยังไงคือแบบเออเราเราก็ไม่ได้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 มีอะไรที่แบบปกปิดหรืออะไรอยู่แล้วก็ก็เป็นเป็นไปตามจังหวะตามโอกาสดีกว่าครับผม
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่
คน
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างเรื่อยๆครับผมมีบ้างเรื่อยๆ
คุณโฟกัสเรื่องความรักเยอะขึ้นสำหรับตัวบอยรู้สึกยังไงบ้างอะต่อไปความรักของคู่เราเนี่ยอาจจะต้องถูกโฟกัสตลอดเลย
ก็คือเราก็ทำตัวปกตินะครับคือ ก็เข้าใจว่าทำงานตรงนี้แน่นอนก็อาจเวลามีเรื่องราวมีความร่งความรักอะไรมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ที่โดนจับตามองโดยส่วนตัวผมก็โดนถามเรื่องนี้มาตลอดนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้สถานะมันอาจจะเปลี่ยนไป นะครับผมเอ่อแต่ว่ามันก็อาจจะคงคงไม่ได้ถึงขั้นแบบมาทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าการทำกิจกรรมร่วมกันมันต้องเปลี่ยนไปก็ก็คงเหมือนเดิมครับที่อยากอยากไปไหนก็ไปอยากทานอะไรก็ทานเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแค่เราทำทุกอย่างให้มันอยู่ในในกรอบความเหมาะสม
พี่บอยถาม
ครับผม
เวลาจะ
ตามรู้สึกจริงๆเลยกับคำรักครั้งเนี้ยเรามองไกลถึงแต่งงานเลย
<chuckles> คือคือคือเรื่องเรื่องความความเอาเป็นว่าไอ้เรื่องความจริงจังอะเราเราจริงจังแน่นอนครับเราเราเราก็ผมผมเชื่อว่าทุกๆคู่ทุกๆคนอะคบกันคุยกันอะมันมองไกลกันทุกทุกคู่แหละนะครับแบบยังไงก็มันไม่มีใครคบกันแล้วแบบจะมองว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันไม่มีหรอกมันก็อยากจะแบบให้ go on กันไปเรื่อยๆครับผมผมเชื่อว่าทุกคู่เป็นอย่างนั้นผมเองก็เหมือนกันก็ก็ก็เราก็ค่อยๆดูกันไปอะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ go on กันไปเรื่อยๆครับผม
มีภาพเขาเป็นเจ้าสาวไหมคะ
<chuckles> ใจเย็นๆคุณจอย
เชียร์ไงเชียร์
<chuckles> ครับผมก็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 ถ้าถ้าเป็นไปได้
อืม
ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นครับก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ผมว่าทุกๆคู่ที่ที่ที่สร้างสร้างสร้าง moment สร้างความรักด้วยกันก็อยากจะมีจุดจุดนั้นที่แบบได้ go on ไปด้วยกันเรื่อยๆตลอดไป
บอยบอยเคยถามน้องไหมว่าน้องประทับใจอะไรในตัวเรา
เคยถามไหม
เคย
เออเคย
ก็
ถามไหม
คุยกันบ้างไหม
ก็ ความจริงก็ก็มีเคยถามบ้างครับผมเอาเอาเท่าที่เขาเคยบอกผมก็คือเขาเขาก็บอกผมว่าแบบผมดูแลเขาดีผมแบบเอ่อประมาณนี้เรื่องแบบว่าว่าเออผมผมผมแบบเอาใจใส่แล้วก็ก็ดูแลเขาดีแล้วก็แบบประมาณช่วงแถวๆนี้ครับผม
เขินนะเวลาพูดถึงความรักนะ
ดูเสียทรงอะ
ใช่พูดไม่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 ค่อยกล้าพูดเรื่องตัวเองเท่าไร
ดูเขินนะ <laughs> โอเคโอเคนะทุกคนโอเคนะโอเคค่ะ
ได้แล้ว ถามเรื่องเรื่องที่ให้ที่ให้อั่งเปาแม่หน่อย
ครับ
เป็นไงคะ
เอ่อ
เอามาให้เยอะ
ก็ความจริงแล้วให้ให้อั่งเปาแม่ทุกปีครับแต่ว่าขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเอ่อปีไหนให้เท่าไรให้ให้เดียวหรือให้รวมๆกับหน่องพัดก็ก็แล้วแต่แต่ปีนี้ก็
แยกเดี่ยว
แยกเดี่ยวก็ตามตามจังหวะตามโอกาส
ทำไมเป็นเลขนั้นอะ
เออเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็นเลขนั้นคือความจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้มีความหมายหรือ meaning อะไรครับเอ่อพอดีว่าปกติผมให้แม่เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินของผมอยู่แล้วครับแล้วก็พอดีมันมีเงินก้อนคือผมให้แม่เนี่ยหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าความจริงมันมาจากเลขหนึ่งล้านเจ็ดแสนครับพอดีว่ามันเป็นเงินก้อนที่เกี่ยวกับการขายที่แล้วก็บวกลบคูณหารปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเงินก้อนนี้ของผมอะอยู่กับในบัญชีแม่เฉยๆครับก็เลยก็เลยก็เลยยกให้แม่ไปเลยครับแต่ว่าก็ตัดออกบาทหนึ่งเพื่อแค่ว่าให้เลขมันเป็นเลขเก้าเลขมงคลแค่นั้นเองครับ
อ่า อ่า เออแต่เหมือนส่วนมากเวลาบอยให้แม่จะมีเป็นเก้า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 ตลอด
ใช่ๆผมก็จะให้เลขเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้าอะครับแบบก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ยเป็นเลขมงคลครับแค่นั้นเองครับ
แต่ประกาศเลยว่าหน่องพัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวมันชอบลงลง Instagram โมเมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่น้องน้องกับพัดก็เลยให้แยกไปครับ
โอเคนะ
อ่ะเกิด
ครับ